Thailand Confirm 1 ตุลา ต่างชาติฟรีวีซ่า 45 วัน เข้าไทยไม่ต้องโชว์ใบตรวจโควิด ไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนแล้ว อันนี้คือโค้งสุดท้าย เพราะว่าอาจจะมีคนที่รอราชกิจจานุเบกษาอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมไม่ออกสักทีนะครับ แต่ว่าเว็บไซต์การท่องเที่ยวเพิ่งจะออกโพสต์มาอีกรอบหนึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายและการ confirm เพิ่งจะออกมา 1 ตุลาเลย ว่าโอเค ต่างชาติที่ปกติจะได้ฟรีวีซ่า 30 วัน จะขยายเป็น 45 วัน แล้วก็ต่างชาติที่ต้องขอวีซ่า on arrival ก็ขยายจาก 15 วันเป็น 30 วันครับ แล้วก็ซึ่งสามารถต่ออายุได้นะครับ ที่ตม.ที่อยู่ใกล้บ้าน มาตรการนี้ก็คือเริ่มแล้ว แล้วก็จนถึง 31 มีนา คือเป็นวันสุดท้ายที่จะเข้าไทยได้นะครับ ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะอยู่ไทยนะ เข้าไทย 31 มีนาก็จะได้ปั๊ม 45 วัน และทีนี้เรื่องของการเข้าไทยตอนนี้ก็ไม่ต้องโชว์เอกสารใดๆแล้วนะครับ ทั้งใบตรวจโควิด ใบฉีดวัคซีน ประกัน หรือลงทะเบียนใดๆไม่ต้องแล้ว ก็คือเหมือนก่อนโควิดทุกประการนะครับ ฉะนั้นก็ สบายใจได้นะครับสำหรับคนที่รอการเลิกทุกอย่างแล้วถึงจะเข้ามานะครับ